เย่เทียนเรามาโจมตีพร้อมกันรับทราฟกับตันไม่เลวไม่เลวนั่นมันน่าทิ้งมากเลยเย่เทียนน่าเสียดายที่นายช้ากว่าฉันไปก้าวหนึ่งดูสิฉันฆ่าไปสามตัวแล้วฮ่าฮ่โอ้ผมแค่ไม่อยากเปิดเผยพลังที่แท้จริงของผมน่ะ หนุ่มน้อยแย่นายแข็งแกร่งมากฉันเริ่มจะชอบนายขึ้นเรื่อยๆแล้วสิเขามีความสามารถมากตั้งแต่อายุยังน้อยดังนั้นหัวหน้าอย่าไปขิงเขาเลยไอ้บ้านี่นายจะปล่อยให้ฉันโอ้อวดสักนิดไม่ได้นี่งไงกันผมขอโทษด้วยครับหัวหน้าอย่างไรก็ตามทำไมหมาป่าพวกนี้ถึงไม่รอโจมตีเราในหุบเขาละ่ะถ้ามันทำแบบนั้นโอกาสของพวกมันก็จะสูงขึ้นบางทีพวกมันต้องการแต่ทำไม่ได้นะ่ะหัวหน้าหมายความว่าไงที่นี่ไม่ใช่อาเขตของพวกมันและยังมีมอนสเตอร์ที่ทรงพลังมากกว่านี้อีก มอนเตอร์ที่ทรงพลังมากกว่านี้อีกแล้วพวกเราทั้ง5้าล่ะอย่าห่วงไปเลยหน้าเรามีนักสู้ระดับกลาง3คนและนักสู้ระดับสูงอีก2คนมีอะไรให้ต้องกังวงกันหรอแต่ดูนี่ว่าฉันมีอะไรนั่นมันวอของตะกูลลินใช่แล้วกับตันทุกคนจะได้รับคนละหอันเมื่อเราตกอยู่ในอันตรายเราจะสามารถขอกำลังสนับสนุนได้ออกไปลุยกันต่อไม่ต้องกังวลโ,โอเคไปลุยกันต่อ หยุดก่อนมีการเคลื่อนไหวข้างบนสปีชีกิ้งก่าลมหายใจแห่งไฟพรสว,วรรค์โดยกำเนิดระดับฝึกหัดพรสวรรค์แห่งไฟระดับตำ่ำมันคือพรสวรรค์แห่งไฟกับตันคุณได้จัดการส่วนของคุณไปแล้วมอนเตอร์ตัวนี้ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง ดูจากลมหายใจของมันแล้วมันเป็นเพียงมอนสเตอร์ระดับต่ำระวังเปลวไฟของมันละ่ะลุยพวกเขาจะไหวใช่ไหมมันเป็นแค่มอนสเตอร์ระดับต่ำไม่ต้องกังวล <L ess> กัปตันพวกเราชนะทำได้ดีมากพวกนายต้องขอบคุณพวกเขาสองคนนี้ฉันไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยหากไม่มีลูกธนูของเธอเพื่อดึงดูดความสนใจของมอนสเตอร์ตัวนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะจัดการมันได้อย่างราบรื่นขนาดนี้นะ เจ้ามอนเตอร์ระดับต่ําตัวนั้นมันอ่อนแอมากการจะจัดการมันไม่ได้ยากเลยมาอีกสัก2หรือ3ตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะยังมีอีกนั้นเหรอพรสวรรค์แห่งไฟดังนั้นพวกมันก็น่าจะเป็นมอนเตอร์ประเภทเดียวกันดูเหมือนว่ามันยังไม่จบ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. I ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey, ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.